มึงไม่ขึ้นสิงใครเลยเหรอเพื่อน โอ้ยเอาจริงๆเลยเอ็มพาร์ตัวนี้ สิงเสริมกูไม่ขึ้นแล้วกูตบอย่างเดียวกูตบกูตีตบกูตีให้หมดเอามาดิครับผมเมดเบนยังโดนนะผมทุกคนคิดดูดินี่ขนาดเมดเบนนั่นนะโอ้ยตบหมดทีมแล้วชิบหาย
อย่างเอ็มพาร์มันบังคับว่าต้องพึ่งไงหนึ่งคนแน่ๆใช่ไหม ถ้าขึ้นคนไม่ดีทีมก็เสียเลยนะฮะไฟนั้นก็เสียไปเลย
โอ
เฮ้ยมีกิ้งอ้ยู่
ย
กิ้งไม่มีระยะจำกัด
ยิ่ง นี่ไง ก็มาดิพับกบสตรีมสดโดยโอรสคาเฟ่จะมาชมหรือจะมาเล่นด้วยกันก็เจอกันที่เพจได้ทุกวันเลยอย่าลืมกดเห็นโพสต์ก่อนด้วยนะครับ แล้วเจอกันเอาเลยครับผมกราบสวัสดีมิตรรักนักเล่นเกมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กับผมอเล็กซักครับผมรับหน้าที่มีคุณต้นครับกับรายการคนจริง 2018 ครับผมลืมไป 2019 ด้วยอย่าลามมาถึงตอนนี้ 2020 ไปหนึ่งตัวครับผมเป็นไงเอ็มผ่านเราตบเดบัว
<laughs> เอาหน่อยเปิดหัวมาต้องจัดหน่อย
คุณผู้ชมอาจจะคิดว่าเราหายไปไหนมา2วันนะผมพอดีว่าเราติดภารกิจนะครับเนื่องจากว่าผมต้องไปสอบถึง องค์การอนามัยโลกครับผมมันไม่เอาไม่เอาดีกว่า
ไม่อะไรวะเหมือน
ว่านาซาเหมือนเดิมดีกว่า อนามัยโลกกูแบบดูอ่อนแอกัน
เหมือนเป็นโรคอะไรสักอย่างหนึ่งอะไม่ตรวจสุขภาพอะ
และฮีโร่วันนี้ครับผมก็คือ แม่นางเอ็มพาร์ดนะฮะ บอกได้คำเดียวว่า
ตาสวยด้วย
ใช่บอกได้คำเดียวว่าเราอาจจะต้องเป็น support นะครับผมผู้ชมครับอาจจะไม่ได้เห็นการ kill แบบเปรี้ยงปร้างสว่างไสวอันตรายไปทุกที่นะครับผม แต่จะได้เห็นแน่นอนคือการแบบเล่น sup อย่างไรให้มีประโยชน์ต่อทีมที่สุดนะครับผมก็เอา item ชิ้นนี้เซตนี้เอาไปเล่นในเกมแบบนี้ได้แน่นอนครับเราจะพยายามออก item ที่เป็นสากลนะฮะที่สามารถ เอาไปใช้ได้กับหลายๆเกมนะครับอย่างเช่นอันเนี้ยลูกแก้วเนี่ยครับผมก็มีประโยชน์นะฮะเอาไว้ดีดเล่นกับเพื่อนนะครับผม ไม่ใช่
เดี๋ยว
เอาไว้ดีดเล่นกับแฟนตัวเองนะครับผมตอนป.2 ยังไม่ใช่อีกอะ
มันก็ยังไม่ใช่อยู่ดี
อ๋อแล้วมันอะไรคือสิ่งที่ใช่ครับผม
แชร์เงินไงทำให้เราได้เงินแล้วก็เราได้เงินเพิ่มมากขึ้นนะครับเวลารัดถูได้
อ่าฮะ เรามาดูกันหน่อยดีกว่าผมโอ้โหพี่หอยเราอย่างเอาครับผมอย่างเอาเหลืองก็จัดแล้วพี่หอยกูปั่นแล้วครับผมปั่นแล้วไปแล้วครับผมมาคนเดียวมาลำพังไม่เคยว่าเวแล้วนี้ผมโอ้โหล็อกตรงนู้นนะผมแล้วก็ยังไงตบนี่เดวเลอร์หนึ่งทีหนึ่งทีแล้วกระตุกแล้วเชลช็อคตบแล้วตีหนึ่งทีแล้วตบตบตีตบตี
ศัตรูหายไป
ไม่ตบไม่ตีไม่ดีขึ้นเลย เอาฮะเรามาดูฮีโร่ดีกว่าผู้ชมครับรีบครับผมรีบร้อนครับเอ็มพาร์ด
เดี๋ยวเรา
อะไร
นี่ก่อนเลยรองเท้าก่อนต้องมีของสำคัญในการไล่ฆ่านะ
กูกำลังเหลาฮีโร่เนี่ยโอ้โห เอ็มพาร์ดพระกันเดชเทลช็อคแล้วก็เป็นแฮมเมอร์ครับผม เนี่ยเอาง่ายๆอย่างนี้แหละเร็วดีครับผม <laughs> แล้วสำหรับฮีโร่อีกทีมหนึ่งนะครับผมก็มีเป็นสุดยอดแห่งแบ็กสมิธครับผมแล้วมีเป็นมหาเทพเดโวครับผมกินิกครับผม ซึ่งเป็นมหาอภิมหา carry เหมือนกัน คารามิตี้ครับผมโคตรแห่งความโหดร้ายและมีเป็นเมดเบนอภิมหา carry โนหนึ่ง
One of your structures is under attack.
ใช่ครับทีมเรากับอีกฝ่ายหนึ่งอีกทีมหนึ่งดูดีกว่านะ พูดอย่างนี้แล้วก็ดูดีกว่าแล้วนะ ก็
ต้องดีก็ต้องดีกว่าแล้วแหละแต่แม่งตอนเนี้ย เขาไปออล่าง4ตัวแล้วเว้ยคือเทเลนบนแล้วอะ เหมือนจะป้อมล่างให้ได้เนี่ย
โดนหนักมากผมแล้วเอ็มพาร์ด warp ซ้อนนะผมไม่รู้จะมาทำไมเหมือนกันนะแล้วก็มาตามคำเรียกร้องครับผมจะไม่มาก็ไม่ได้นะโอ้โหแล้วเยอะจัดนะผมเปิด skill ดูดเลือดไปก่อนหนึ่งทีผมแล้วปิดประตูตีแมวแล้วเดวเลอร์ตายครับผมตอนนี้แล้วอยู่ตรงกลางวงตรงตีตรงนี้แล้ว หวดใส่แบ็กสมิธยัง
One of your structures is under attack.
ไงพลทหาร แบ็กสมิธทำไมคุณไม่กินนมทำไมคุณไม่กินนมนี่ไงตบหนึ่งทีไม่ตบไม่ตียังไงจะไปไหนหาโอกาสไม่มีให้บ่อยๆแหมมันจุกบะทางนี้แล้วดูดเลือดยาวๆตบหนึ่งทีโอ้โห อีดอก
อีดอก
ใจเดี๋ยวใจเย็นๆเขาเราเป็นซับเล็กเราเป็นซับ
มา
ใจเย็นๆเออ
20 ปีที่เราฆ่าตัวนี้มา
<laughs> ไม่ได้เลยอะ
Invisibility.
เราไล่มาทั้งชีวิตนะครับผม
เอออันนี้นึง
เอาฮะเรามาดูกัน skill ดีกว่าผม skill หนึ่งก็เป็น skill ที่เอาไว้เขาเรียกว่า สานสัมพันธ์นะผมเวลาที่เรามีเยื่อใยกับใครเราจะทำการดูดที่เลือดเข้ามานะครับผม ส่วน skill 2ก็เป็น skill ที่
ใช่ดูดเลือด เอ้ยสตันด้วยเวลาหลุดระยะ
ฮะ ใช่ประมาณนั้นครับผม skill 2ก็เป็น skill ที่เปิดประตูครับผมเปิดประตูมิติขึ้นมาทำให้ศัตรูไม่สามารถเดินทะลุได้แต่ว่าทีมเราเดินทะลุได้ครับผมแล้วมันไปครับผมแล้วนี่มาแบบไม่ได้มีบ่อยๆโอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆกระแทกหน้าหนึ่งทีแล้วก็เป่าโอ้โหไม่ตายแล้วกดดันหนักกดดันหนักกดดันหนักเรียบร้อยยังอีกยังอีกมึงยังอีก
เอ้ยเพื่อนเรามีพ่นน้ำปะ
โอ้โห คนน้ำยังไงหนึ่งทีครับผมเดินนำหน้า พี่หอยกูยาวๆครับผมเดวเลอร์พยายามจะฮุกแล้วปล่อยน้ำหนึ่งทีอย่างไรครับผมอย่างไรช็อตนี้มันเอาอีกแล้วปิดหนึ่งทีแล้วเรียบร้อย
อุ้ยด้านหลัง ขอตันหน่อย อันแน่ได้อยู่คือ skill 2มันโดน damage ด้วยนะซึ่งไม่แรงเท่าไหร่หรอกแต่ว่าก็ โดนนานๆเนี่ยก็นานก็แรงพอสมควรนะ
ใช่ส่วน skill 3ครับผมเป็น skill ที่เพิ่มฟื้นเลือดให้เพื่อนนะครับผม
ฟื้นฟู
ใช่กูจะฟื้นฟูหรือว่าจะเพิ่มเลือดดีวะ เพิ่งตื่นนะคุณผู้ชมเขาก็เลยแบบว่ามึนๆหน่อย
เออจะฟื้น เลือดอ่ะฟื้นเลือดแล้วกันผสมไป
ใช่ฟื้นเลือดฟื้นเลือดและฟื้นฟูครับผมโอเคเอาสองอันแล้วกันกูโลภ เอาครับผมส่วน ulti ก็เป็นสิงห์นะครับผมสิงห์จะไม่ใช่ช้างหรือว่าเป็นลีโอนะครับเราจะเป็นสิงห์นะครับผม ล้อเล่นนะผมก็คือการขึ้นสิงห์ให้กับ ทีมเรานะเพื่อเพิ่มศักยภาพให้เขานั้นโหดขึ้นนะฮะไม่ว่าจะเป็นการที่เขานั้นวิ่งเร็วอะไรประมาณนี้
Waste of time.
มาดูกันก่อนดีกว่าช็อตนี้มึงไม่ขึ้นสิงใครเลยเหรอเพื่อนโอ้ยเอาจริงๆเลยเอ็มพาร์ดตัวนี้สิงเสริมกูไม่ขึ้นแล้วกูตบอย่างเดียวกูตบกูตีตบกูตีให้หมดเอามาดิครับผมเมดเบนยังโดนนะผมทุกคนคิดดูดินี่ขนาดเมดเบนนั่นนะโอ้ยตบหมดทีมแล้วที่ผาย
ไม่ กูเป็น <laughs>
I go where I am needed.
คือถ้าเพื่อนเราไม่โหดอะต้นเกมอะพูดเรื่องจริงเลยนะ ไม่ต้องไปสิงก็ได้ทุกคนจริงจังเลย คือเอ็มหานเป็นตัว sup carry ซึ่ง carry ในที่นี้คือต้องมีของเกิดแล้ว
ระวัง
หรือว่าคนที่เราแบบว่าไว้ใจได้ ซึ่งเกมเนี้ยผมมากับเชลช็อคซึ่งใครก็ไม่รู้ด้านล่าง เราก็เลยแบบว่า
อ๋อ
ไม่ต้องไปเราไปขึ้นเขาดีไม่ดีเขาวิ่งกลับบ้าน เราก็เสีย จังหวะถูกป่ะ
Suffering will end.
ทุกคนต้องมีอยู่แล้ว
อ่ะฮะ
support ที่มาเป็นเราเป็น support เราต้องมี carry ที่กดมาด้วยกันอยู่แล้ว ถ้าเรากดมาคนเดียวเราไม่รู้เลยอนาคตข้างหน้าจะเป็นยังไง เพราะฉะนั้นก็เล่นตัวแก๊งๆที่มันเป็นพวกแนวแม็กมัดตัวไพโลอะไรพวกนี้ Blacksmith ที่มันไม่ต้องพึ่งที มดีกว่า
All beings will find mercy.
อย่างเอ็มผ่ามันบังคับว่าต้องพึ่งไงหนึ่งคนแน่ๆใช่ไหมถ้าขึ้นคนไม่ดีทีมก็เสียเลยนะฮะไฟนั้นก็เสียไปเลย
เล็กตื่น ตื่นตื่นตื่น
Do not despair.
หลับแล้วผมหลับ
เอาเล็กหลับอ่ะ
หลับหลับแล้วหลับรอหลับรอนานเกินนาน
<laughs> หลับเฉย
เกิน
I go where I am needed.
ไปต่อครับผม
เอ้ย skill
อ่ะ
จบยังโอเค ulti ได้พูดไปยัง
จบแล้ว ขึ้นสิงอ่ะ
โอเค
Suffering will end.
ประมาณนั้นหลายๆคนน่าจะรู้
อ่ะมันกดใช้เพื่อวิ่งเร็ว
skill กันอยู่แล้ว
ด้วย
Do not despair.
ใช่ใช่สามารถกดใช้เพื่อวิ่งเร็วได้ด้วยฮะ ประมาณนั้นครับผม
เดี๋ยวใส่ item นี่ก็คาถาฟ้านะครับ ชิ้นแรก นี่เป็นชิ้นเดียว
One of your structures is under attack.
ที่ ต้องมีเลยขาดไม่ได้ เพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ย
Suffering will end.
ulti ได้เรื่อยๆเพราะปกติอ่ะมันขึ้นไปได้ใช่ไหม30 วิลงมามันต้องรอ cooldown นานแต่ถ้ามีคาถาฟ้ามันก็จะไม่ติด
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนบน
cooldown นะครับ
I go where I am needed.
มันก็จะเหมือนกับ ขึ้นลงขึ้นลงตลอดเวลาครับผมประมาณนั้น
Suffering will end.
และในจังหวะนี้
ใช่
มีปัญหาแน่นอนดูดิมันด้วยวิ่งมาขนาดนี้ครับผมแล้วหอยเราเป่าไปแล้วผมเข้าไปกลางวงตรงตีนแล้วเราโดนยังไงสตันตรงนี้ไปก่อนนะผมแล้ววอร์ดไม่มีครับผมช็อตนี้ ตบอยู่ตบด้านหลังแล้วโอ้โห skill stun สวยนะ hammer ทุบสวยครับผมเก็บ2กันโดย hammer โจมแล้วเราเตะตบทันทีแล้วเก็บไปได้1ตัวเหมือนกันฮะไอ้ขออภัยไม่ได้นี่หว่าเป็นหอยครับผมแล้วนี่อะไรเนี่ยย้อนสอนนะเพื่อน
Mercy. Suffering will end.
โอ้ยที่เป็นร้านเอเคอร์เอาว่ะ hammer กูมาเอา เฮ้ย
Do not despair.
หมดทีม
เฮ้ยจังหวะนี้มันได้ว่ะ
เออดิหมดทีมเลย อ่ะออกอะไรดีแบบนี้
I go where I am needed.
คาถาฟ้าก่อนนะต้องมีอย่างที่บอกเลยก็เดี๋ยวเก็บเงินกันไปเรื่อยๆแต่ ว่าวอร์ดนี่บังคับเลยห้ามขาดนะ
All beings will find mercy.
ถ้าอย่างเงี้ยเราสามารถ เช็คได้นะว่าเราเกมไหนที่เราควรวอร์ดฟ้าเยอะๆหรือว่าวอร์ดส้มเยอะๆกด
Do not despair.
scoreboard เลยเช็ค
I go where I am needed.
เลยอย่างนี้มี Blacksmith ใช่ไหมเกมเนี้ยมีวอร์ดฟ้าวอร์ดส้มติดตัวตลอดเวลา ซึ่งเราก็ควรจะมีวอร์ดฟ้าบ้าง
Suffering will end.
แต่อาจจะ ปักให้ไม่ พลาดโดยการ
I go where I am needed.
ดูว่า Blacksmith อยู่เลนไหน อย่างเช่นเนี่ยเขาไปเลนล่างใช่ไหมเราก็เช็คเลยกด scoreboard เรื่อยๆถ้าวอร์ดฟ้าเขาหายไป
Newerth would become a better place.
หรือว่าส้มหายไป เราก็รู้แล้วว่าเขาปักส่วนนี้
นี่ไงสมมติเราไม่รู้สมมติเราไม่รู้
วอร์ดส้มเนี่ยวอร์ดฟ้าเนี่ย
All beings will find mercy.
ไม่รู้โอเคเขาก็ไม่ปัก
นี่เขา
ละ
เห็นไหมเห็นนะวิธีการดูไม่ยากบอกแล้วมันไม่มีอะไรที่มันเป็นจิตสัมผัสหรือเดาหรอกเราแค่ใช้ความน่าจะเป็น
Newerth would become a better place.
นี่เป็นไง
ประมาณนี้
All beings will find mercy.
ดูสักพูดสักโง่เลย ทีนี้
I am the avatar of justice.
โอ้โหดูครับ แล้วเอาทำไมสิงห์โหวตยังอยู่เลยอะแต่ว่ามีเยอะแต่ว่า
I go where I am needed.
มีเยอะ
อ๋ออันเนี้ยเหรอ
เออใช่วอร์ดฟ้าวอร์ดส้มมีเยอะ
อ๋อแสดงว่าเขามีไว้หลายหลายอันนะเนี่ยวัดฟ้าหนึ่งวัดส้มหนึ่งตอนนี้เหลืออยู่
Do not despair.
เนาะ
All beings will find mercy.
พูด
The
เอาละผม
เราก็เละทั้ง
Legion have destroyed a Hellborn tower.
มีประเด็นกันที่เลนล่างเกิดขึ้นแน่นอนแล้วคารามิตี้เปิด ulti ครับผมช็อตนี้ โอ้โหโดนรวบโดนรวบโดนรวบมาตึงตรงกลางครับผมอย่างไรครับผมตบหนึ่งทีแล้วตรงกลางโดนดูดทุกอย่างโดนทุกสิ่งอย่างแล้วเรียบร้อยครับ
อันนี้เราไม่ซ้อนนะ
โอ้โห
New Earth
เราไม่ซ้อนนะแบบนี้เพราะว่ามันป้อมแรกมันเสียไปแล้วแล้วดูแล้วถ้า
หมด
warp ไปก็เป็น sup อะมันช่วยใครไม่ได้นะครับเพราะตายก่อนอยู่แล้ว
อ่าฮะ
แต่ตอนนี้อยากแก้นี้มากเลย
เข้าปะทะตรงนี้
ใช่แล้ววอร์ดฟ้าจะหมดแล้วนะรีบไป
The Hellborn have destroyed
ให้คนอื่นแก้
เอาตังค์ ก่อนไหม
a Legion tower.
ดีกว่า
Where I am needed.
เราเนี่ยเราได้เงินจากเชื่อมลูกแก้วเลนบนเยอะกว่าไง
Warmonger.
อ๋อ
ถึงปักไปถึงตีไปกูไม่ได้เงินไปแม่งมันเป็น หลวงพี่ที่เป็นคน
ระวัง
ปัก
Suffering will end.
<laughs>
ใช่ใช่เขาจะได้เงินแทนเราแล้วเราก็เสียค่าวาร์ปไปด้วยฮะ เพราะฉะนั้นให้คนข้างล่างไปตีให้ดีกว่า
หลวงพี่ หลวงพี่เป็น
เออ
I go
คนปากครับผม
แล้วบอกว่ามีซับสองคนด้วย
where I am needed.
เฮ้ยวิ่งอย่างงี้ไม่ดีนะไม่ปลอดภัยนะวิ่งอย่างเงี้ย วิ่งกลางน้ำ
อ๋อตัวเราถึงถ้าอยู่ใกล้ๆเพื่อนเงี้ยเรายืนรับ
Suffering will end.
skill ได้นานหน่อย
อ่ะดูความถึกดีกว่าครับผมอ่ะพูดไม่จำไม่จดไม่จำ
Will find mercy.
ไม่จดไม่จำกูว่ากูพูดให้มึงฟังแล้วนะไอ้ชิบหายแตก
Become a better place.
ยังไงโอ้โหยังรอดมาได้มีวันนี้เพราะพี่ให้
Suffering will end. Do not despair.
ยังไงปิดประตูตีแมวโอ้โหเกือบแตก โอ้ฮิวให้ทันนะผมช็อตนี้
Suffering will
ฟื้นคืนพลังขึ้นมาครับผมโอ้โหแล้วเขาตายไปหนึ่งครับผมตอนนี้โดนคีป่าฆ่านะแล้วเราจะขึ้นสิงเลยหรือเปล่าผมช็อตนี้ผมแล้วก็ปิดประตูหนึ่งทีโอ้ปิดอย่างสวยผมตบหนึ่งเก็บหนึ่งเก็บสองหมดนะ
Suffering will end.
ถ้ามึงฟังกูเหตุการณ์นี้จะไม่เกิดขึ้น <laughs> คุณผู้ชมจะไม่ตื่นเต้น คือนี่เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งเลยนะครับผมไม่ควรวิ่งกลางน้ำครับผมถ้าศัตรูอยู่ตรงกลางอะไรเงี้ยเพราะเรารู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาวอดตลอดเวลาอยู่แล้วนะ
I go where I am needed.
หรือว่าต่อยเขาไม่วอดก็ไม่ควรวิ่งครับวิ่งอ้อมนิดนึงแต่ว่าไม่จำเป็นต้องรอเวลาที่เราตายนะไม่จำเป็นต้องรอเกิดครับยังไงดีชีวิตนี้ ยืนอย่างนี้ยาว
Suffering will end.
ๆมีประโยชน์ต่อสังคมแล้วผมนี่ครับพยายามจะเอา skill A นี้มาฟาร์มนะแล้วมันไปอีกแล้วโอ้โหมันเอาเรื่องจริงๆครับผมแล้วเราขึ้นเลยฮะตอนนี้ต้องเชื่อใจซึ่งกันและ
Do not despair. I am the avatar of justice.
กันโอ้โหเพื่อนกูก็ไม่ไหวแล้วเยอะขนาดนี้ผมแล้วโดนปิดประตูตีแมวครับผมแล้วไป warp เลยหรือเปล่าไม่ warp ผมตอนนี้เราแอบมาก่อนนะตอนนี้เพื่อเป็นการเอาชีวิตรอดนะผมแล้วหอยพากูแตกโอ้โหแตกคู่ครับผม
Will find mercy. All beings will find mercy.
เสียงดังฟังชัดไหมเสียงดังฟังชัดไหม
ชัด
เอาแล้วครับผมเราได้คาถาฟ้ามาเรียบร้อยแล้วครับผม
ชัดแจ๋วเลย
item ที่เสริมเสริมมันต้องเนอร์ด้วยเราอะ
Suffering will end.
เรานอนน้อยอะ
เราคือบอกไว้ก่อนนะครับผมว่าได้คาถาฟ้ามาเนี่ยมันจะทำให้ ตัวเรานั้น
All beings will find mercy.
สิงได้ตลอดเวลานะครับผมและคนที่เราเลือกก็คือต้องเป็นคนที่เกิดที่สุดในทีมนะ
Do not despair.
ใช่ปะ
ใช่ใช่
ควรจะเป็นอย่างนั้นครับ
Beings will find mercy.
ก็ต้องหาดูครับว่าใครเกิดกันเบ็ดก็เองก็เกิดนะ ได้อยู่นะ
Suffering will end.
หอยก็ได้ครับผมคือมึงเกิดสุดแล้วตอนนี้มึง7 คิวใช่ไหม อันที่9ด้วยโอ้โห
I go where I am needed.
โอ้โหเอ้ยลูกแก้วลูกแก้วถ้าเพื่อนเราเชื่อมอยู่คนอื่นเชื่อม
พอ
อยู่
All beings will find mercy.
เราจะเชื่อมไม่ได้นะ
อ๋อ
ใช่ต้องให้
ไปไหนอะ
Go where I am needed.
ออกไปก่อน มาเชื่อมลูกแก้วหนีมาตรงโซนนี้มาฟาร์มด้วย
โอ้โห เชื่อมแล้วมันสำคัญขนาดไหนวะเชื่อมลูกแก้วเนี่ย
ก็คีป 10ตัวก็ได้เงินเกือบ100แล้วอ่ะเงิน
แค่ ไม่ดีก็
เนี่ยดู
เขาจะเราจะมา เราไม่ใช่เวลาฟาร์มไม่เหรอ
All beings will find mercy.
ได้วิ่งเร็ว damage ด้วย ไม่ได้ฟาร์มเอากันบ้านใช่
อ๋อ
ไหม
I go where I am needed.
ที่ต้องกันบ้าน
แล้วเมื่อไหร่จะได้ปะทะเนี่ย
คือตอนเนี้ยต้องไฟล่างไม่ก็ไฟกลางแต่ทีมเราอ่ะเขาไปฟาร์มอยู่ไง
อ๋อเรียกดิเรียกเข้าปะทะตรงนี้
นึกออกปะ
Become a better place.
เออสู้ ตรงนี้บอก
One of your
นี่
แล้ว
structures is under attack.
Avatar of Justice.
เอาละฮะเลนล่างมีปัญหาแน่นอนครับผมตอนนี้
All beings will find mercy.
มีปัญหา แน่นอนจะจัดการกับเลนล่างอย่างไรครับผมอีกทีมหนึ่งครับผมแล้วเป็นแบ็กสมิธวาร์ปคนเดียวแบบนี้ผมแล้วโดนปิดประตูตีแมวแน่นอนผมแล้วนี่เอ็มพาร์ดของจริงเสียงจริงยังไงเปิดตัวเปิดใจคูณ3ยังไงใครแคร์กูเอ็มพาร์ด carry เว้ยเฮ้ยเป็นไงคิวอีกหนึ่งตัวครับผมแล้วตรงนี้ยังไงผมโอ้โหมีปัญหาแน่นอนเดโวมึงพลาดแล้วล่ะมึงรู้จักเอ็มพาร์ดโนหนึ่งป่ะแล้วขึ้นสิงผมตอนนี้ครับ โอ้แล้วดูกระตุกหนึ่งทีแล้วเป่าไปเรียบร้อยผมแล้วก็ปั่นหอยตรงนี้แล้วก็แทงนี้แล้วเก็บหมดเลยครับผมรู้จักเอ็มพาร์ดโนหนึ่งไหมครับ โอ้โห นี่เราสามารถอยู่ได้อีกยาวๆเลยนะเอาจริงครับ
นี่เราสามารถดูดเลือดได้ด้วยนะเลือดคีป
Fear will not be a weapon.
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
เพื่อเลือดเพิ่ม ใช่ก็ดีก็ดีกด E เพื่อวิ่งเร็วเนี่ยแบบนี้ เราก็เสียมานานนิดเดียว30คือแม่งน้อยมากอ่ะ
ใช่ใช่
เพิ่มความเร็วตั้ง150
คือต้องบอกก่อนว่าถ้าเราออกคาถาฟ้ามาตัวไหนที่เราขึ้นสิงก็จะได้คาถาฟ้าด้วยนะ อันนี้เผื่อหลายคนยังไม่รู้นะครับผม
All beings will find mercy.
แล้วกูไปอีกแล้วมึงหอยเมื่อกี่รอบแล้วกูไปเองกูไปคนเดียวเลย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 รอบนี้
Beings
ไม่ยุ่งกับมึงแล้ว <laughs> ลาก่อน โอ้โห
Do not despair.
เออเออไปแบบนี้ไปแบบนี้ไปคนเดียวเลยครับ
เอ
เดียวเลยครับ
อ
คือแบบ
โอ้โห
มานาไม่มีทั้งคู่ด้วยทั้ง
โอ้โหโดนแล้วครับผมเข้าหนักครับผมช็อตนี้ผมรถช้างโอ้คือเลือดให้แล้วขึ้นสิงหน่อยเพื่อนขอสิงหน่อยเรียบร้อยผมแฮมเมอร์มาทุบ2ที3ทีเรียกร้องความสนใจหน่อยโอ้โหเป็นพระเก็บ2ครับ
I am needed.
นี่ครับถ้าเราขึ้นได้นะทุกอย่างจะเป็นการเปลี่ยนกลับเปลี่ยนมุมกลับกับปรับมุมมองโอ้โหแฮมเมอร์บอกอยากจะลองอยากจะลองอยากได้อยากโดน แฮมเมอร์ไม่เอาแล้วเว้ยนี่เอาแล้วฮุกไปแล้วผมต้องมีปัญหาอีกเกิดขึ้นอีกแล้วฮะแล้วกด
โอ้ย
power supply เดี๋ยวไม่กดแล้วผมตอนนี้แล้วเข้ามาก่อนโอ้โหกระแทกฝั่งนี้ผมแล้วก็ได้อีกหนึ่งตัวสุดยอด เอาว่ะได้ขึ้นบ้านเฮ้ย โอ้โหเปิดอันติทุบบ้านเลยครับผม
ได้เลยสงสัยกูได้ สงสัยกูได้ขึ้น Hammer เลย
นักเลงชิบหาย
Beings will find mercy.
รัวๆว่ะ
ต่อเนื่องว่ะต่อเนื่องว่ะ
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
โอ้โหตายหมดว่ะเพื่อน
Suffering will end.
กูไปแล้วมานาไม่พอแล้ว
เอา
What a hand.
โอ้มานาไม่พอเลย
เฮ้ยไปเปยอะไรเขาฆ่าหมดทีมแล้ว
<laughs> มานะเราไม่พร้อมอ่ะเรากลับกันดีกว่า
เก็บ regen ก่อนเก็บ regen ก่อนแวะเลี้ยวซ้าย เก็บ regen
Newark will become a better place.
อันนะ โอ้โห
มันเป็นเขียวๆอ่ะ
สงสารนะ
เออ
I go where I am
นิดเดียวนิดเดียว
ตาบอดสีมันเนี่ย
needed.
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวแม่ แล้วตกลงเราจะออก item อะไรเนี่ยยังไม่รู้เลยเนี่ย
item เหรอถ้าเล่นกับ Shell Shock จริงๆ
ถอยไป
Newark will become a better place.
เรา มีคาถาฟ้าแล้วอ่ะเราขึ้น Shell Shock เขาก็ได้คาถาฟ้าด้วยอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าเล่นเจ Shell Shock เราอาจจะขึ้นมาเป็นม็อกก็ได้ตัวเรา
ระวัง
อ่าฮะ
เองนะเพราะว่าม็อกเนี่ยมันช่วยทำการเผาลดเลือดศัตรูอีกทีมันเป็นพวกเดโวพวก ตัว Blacksmith เนี่ยมันถึกใช่ไหมใช่
Blacksmith
Shell Shock มี Spell Thunder เหมือนจะออกเกาะร้อย ให้ถ้ามัน
I go where I am needed.
combo ด้วยกันได้มันก็จะลดเกาะไงจะบอก
เอาแบบว่าเล่นในทุกเกมต้นต้องการเล่นในทุกเกม
Suffering will end.
ทุกเกมไม่ใช่เป็นเล่นแบบว่าเจอเกมไหนก็เจอมันต้องเป็นเกมที่เราได้เปรียบเว้ยการออกม็อกอ่ะ
กูต้อง ใจเย็น กำลังจะพูดนี่ไง
Newark will
เออ
มึง ใจร้อนอ่ะ
become a better place.
มึงจะออกกันแล้วอ่ะมึงกดแล้วอ่ะเมื่อกี้ใจมึงไม่ดีแล้วอ่ะพูดต่อ
เราใจร้อนตลอด เนี่ย ใช่ นี่แต่ถ้าเราขึ้น
Do not despair.
Hammer ปกติมันจะเป็นพวก carry อย่างนี้นี่ใช่ไหม
อ่าฮะ
เรา สามารถเล่นเป็นแนว
All beings will find mercy.
แท็บเล็ตได้เพื่อมาตัดเทโวเพราะ Hammer โดนกัด Hammer เขาจะตีไม่ ได้
อ่
Suffering will end.
ใจเย็นเดี๋ยวมันเริ่มมากูต้องการทุกแนว
า
ถอยไป
เดี๋ยว
เออ
ซับสิ่งกันเบดด้วยมึงใจเย็นๆใจเย็น
Light will cleanse you.
ยังไงต่อ
ตอนนี้เรามา Shell Shock เราเลยเปิด Shell Shock ก่อน ก็ถ้า Hammer ใช่ไหมเราอาจจะขึ้นเป็นดูดเลือดหมูก็ได้นะมันได้ออร่าเพิ่มด้วย
อ่า
หรือว่าจะเป็นไซโคนเนี่ยไม่ค่อย work เท่าไหร่ ไซโคนเกมนี้ดูแล้วแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะก็ไม่ต้องไปออกก็ได้
Newark will become a better place.
ไม่จำเป็นเท่าไหร่นะ
อ่าฮะ
ส่วนชิ้นต่อไปก็
I go where I am needed.
เสกไก่อ่ะจริงๆเอ็มพาร์ต้องมีอัพคาถาฟ้า ให้ทีมไหม
Is it too hot for you?
ถามว่าจำเป็นไหมถ้าดูแล้วทีมเรา ดูแล้วพึ่งพาไม่ค่อยได้อ่ะ เก็บ ไว้ที่หลังเรามีตังก่อนนะครับ
Do not despair.
อ่าฮะ
เน้นบอร์ดเน้นอะไรอย่างนี้ไปก่อนนะอย่างเกมนี้เรามีหลวงพี่ช่วยบอร์ดนะก็เลยอาจจะปักไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะแล้วก็
Energizer ล่ะ Energizer ล่ะ
I go where I am needed.
ไม่ work กว่าเรามี skill 3ซึ่งมันวิ่งเร็วเร็ว 150เนี่ย
อ่า
Beings will find
แล้ว cooldown
โอเคโอเค
mercy.
มันเร็วมาก
สาระเกิน
โอเคงั้นก็เดี๋ยวตีบ้าน อยากได้อะอยากได้
รู้เสียงไม่ค่อยดีแล้วพูดเยอะด้วยนะเกมนี้นะ
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
ปกติเงียบ <laughs> ไม่
Go where I am needed.
ได้พูดขยันพูด
เอ้ย AirPods อ่ะเอ้ย
โอ้โห
Do not despair.
ไม่ได้จ่ายนะขอฟรีได้ไหมมาจ้างเถอะ
เอาละครับผมฟังก็ไม่รู้เรื่องก็พูดเยอะชิบ หายเอาครับผมเราขึ้นบ้านกันดีกว่านะตอนนี้ผมยืนหน้ากระดานเรียงสีนะตอนนี้ที่เลนล่างของเราผมพร้อมกับ
One of your structures is under attack.
item
Suffering will end.
กำลังจะมาส่งหรือเปล่าผมมีการเลือกสรรของในร้านค้ามาแล้วฮะตอนนี้แฮมเมอร์บอกกูเปิด ulti ขนาดนี้ผมไม่ขึ้นได้อย่างไรผมแล้วขึ้นมาแล้วตอนนี้มีคารามิตี้ผมพยายามจะเข้ามาตัดหนึ่งทีแต่ว่าเราเข้าไปด้านหลังผมกระแทกหนึ่งทีแล้วเปิดนะผมโดนฮุกไปตรงนู้นนะผมเอาแล้วไงโดนกัดไปหนึ่งทีผมแท็บเล็ตไม่มีด้วยตอนนี้แต่ว่ายังตีอยู่โอ้โหทำ damage พยายามจะช่วยเพื่อนทำทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเพื่อนยังไง skill วิ่งเร็วเสร็จแล้ว กระแทกเรียบร้อยเรียบร้อย มาฮะแล้วตรงนี้ผมด้านล่างผมกำลังมีปัญหากันอยู่ฮะแล้วยังไงผม
เมื่อตายว่ะ
เป่าไปหนึ่งทีพยายามจะเดินเข้ามาโอ้ยขอขึ้นหน่อยขึ้นอีกรอบนึงครับผมแล้วก็จะเอายังไงกับชีวิตดี
Light will cleanse you.
ไม่ให้กลับนะบอกไว้ก่อนนะใครมาไม่ให้กลับนะโอ้โหแล้วโดนแล้วครับผมตอนนี้ครับ
I go where I am needed.
แล้วก็ปั่นกระแทกหนึ่งทีก็เก็บหนึ่งยังไงเก็บสอง
กูไปแล้ว
กู warp เลยเหรอ โอ้
เห็น
Will find mercy.
เนี่ยอย่างที่บอกคือ ถ้าเราขึ้นเชลช็อคอ่ะ
Do not despair.
เขาตอนนี้ damage เขาไม่พอเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องเอาวอล์กมาช่วย อันนี้จริงจังสาระเลย
มึงเห็น มัน
มันต้องเป็นม็อกมาช่วยนะทุกคน
เล่นทุกเกมเหรอต้น
ก็คื อไม่เราเอาตามเกมไงเราพูดตามเกมเราบอกไปแล้วว่าเกมไหนควรออกแบบไหนนึกออกปะ
Suffering will end. Do not
นะฮะ
ถ้าอยากชนะเกมเนี้ยมันต้องเล่นแนวนี้เพราะเชลช็อคเขาเปลี่ยนพอออกเกาะร้อยมาแต่ถ้าเราขึ้น
despair.
Hammer ซึ่ง Hammer อ่ะผมยังไม่ค่อยไว้ใจเขาเท่าไหร่กับสไตล์การเล่นเราก็เลยยังไม่เอานะครับแล้วม็อกมันดีอย่างหนึ่ง คือ
All beings will find mercy.
เราสามารถฟาร์ม creep เองคนเดียวโดยไม่ต้องพึ่ง carry ได้
พักขึ้นบาแลกกันดีกว่าปะ
คือเราสามารถวิ่งฟาร์มอย่างนี้สบายเดี๋ยวรอเชลช็อคเกิดอีกรอบขึ้นล่างอีกครั้ง
ชิวๆ
I go where I am needed.
น่าจะได้แล้วแหละ
ได้แล้วล่ะใช่ไหม
อย่างเมื่อกี้เชลช็อคเขาแบบเก็บทีละตัว มันจับใครไม่ทันเลยอ่ะนึกออกปะ
แล้วเราไม่ออกแท็บเล็ตมาช่วยเพื่อนหน่อยเหรอ
เก็บมันเก็บ
Will find mercy.
โดนกัดขนาดนั้น หน้าสั่นเลยนะ
แท็บเล็ตเหรอ
ใช่
Do not despair.
เขากัดไม่เข้าเขากัด
มาตัดเดวเลอร์หน่อย แล้วเดโวครับผมเห็น ครับตักบาตร
I go where I am needed.
ได้ไหมตักบาตรได้ไหมเดโวตักบาตรเดโวครับผมตอนนี้แล้ว ulti ไปครับผมโอ้โหเรียบร้อย ไม่น่ารอดทั้งคู่ครับผม โอ้โหเนี่ยผมต้องปัก
ก้อนเงินก้อนใหญ่
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
ใช่ต้องเคลียร์วอร์ดส้มก่อนนะครับผมเพราะว่าวอร์ดส้มมันทำให้ศัตรูนั้นเห็น position นะฮะ
All beings will find mercy.
วิธี แก้ก็ ปักข้างบนไปเลยบนเนินห้ามปักข้างล่างเด็ดขาดนะเกมนี้คือมันเจอ
New Earth will become a better place.
เป็น mage เป็นเดโวกินเน็กแบ็กสมิธซึ่งคนปักวอร์ดเขาจะเป็นไอ้พวกขาสั้นนะ ครับ
All beings will
ขึ้นบน
อืม
find mercy.
เนินไม่ได้ต้องตัดต้นไม้แล้วมันเป็น mage Bane ตัวเดียวที่มี ขวานตัดต้นไม้หรือว่าบินขึ้นไปได้
I am the avatar of justice.
กับคารามิตี้ที่เป็นตัวตีไกล
อ่าฮะ
ไอ้กีเน็กไม่มีขวานเดโวไม่มี PK แบ็กมิด
New Earth will become a better
ไม่มี PK ผมบอกเลยว่า
อืม
place.
ต้องรอสองคนนี้ซึ่งแต่เกมหมด CM
All beings will find mercy.
เรียกเพื่อน มาแก้วอร์ดยากมาก <laughs> เพราะมันไม่ได้ตังค์ไงทุกคนนึกออกว่ามันไม่ได้ตังค์ อ่ะใครจะไปอยาก
Suffering will end.
เออ
แก้ถูกว่าแก้ไปเจ้าของวอร์ดก็ได้
I go where I am needed.
ปกติไม่ค่อยได้เห็นต้นพูดเยอะขนาดนี้นะวันนี้จัดไปต้นยังอีกเร็วกูขอรัวเรือดำน้ำทีนึงเอ้ยไม่ใช่เรือหางยาวเรือหางยาว
Find mercy.
ภาคเรือหางยาวทีนึงไม่เอาเรือดำน้ำเรือหางยาว
ไว้กลับบ้านแล้วเดี๋ยวไม่ดีๆดีกว่า
นี่ไงวันนี้เลยวันนี้แหละวันนี้มึงพูด
นอกนี่อยู่นอกสถานที่
เยอะสุดในโลกแล้วตั้งแต่เล่นมาเนี่ย
All beings will find mercy.
<laughs> รู้สึกเหมือนกูยังไม่ได้พูดแต่เพิ่งตื่นเสร็จปุ๊บก็
New Earth will become
พูดไปประมาณ10 นาที
ดีแล้วจะได้ พักผ่อน
โอ้ไป
พูดน้อยเดี๋ยวหาว่าไม่ ช่วยอีก
Beings will find mercy.
ตบต่อครับผมขึ้นมาแหลกดีกว่าฮะช็อตนี้ผมแล้วมีการเปิดติดจากคาราบิตี้ผมพยายามจะหามุมกลับแต่ว่ากลับมุมมองเข้าคือขึ้นสิงนะตอนนี้
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
โอ้โห
But if there is no other way.
เอาผมเห็นท่าไม่ดีครับผมขึ้น Hammer Storm ก่อนเลยครับแล้วโดน hook มาหนึ่งทีผมแล้วเพื่อนเข้าไปตรงกลางผมแล้วเป็น carry แล้วด้วยฮะโอ้โหไม่ขออภัยเป็นพระฮะ อะไรนึกว่าเป็นทางด้านของกันเบสฮะ
เนี่ย สาเหตุที่เราไม่อยากไว้ใจใครนะไปขึ้น Hammer คือ Hammer เรามีคาถาฟ้าเอฟเฟกต์ของเราสามารถปา skill หนึ่ง stun แล้วก็พุ่งไปได้นึกออกป่ะเหมือนตะเกา ulti อะ
อ่าฮะ
มีคาถาฟ้า แต่ว่าเขากด Shackle Haste แล้วเขาวิ่งหนีอะ รอบหน้าก็ไม่มี fight แล้วฮะ
New Earth would become a better place.
เดี๋ยวรอ Shell Shock มาดีกว่าอันนี้น่าจะง่ายกว่านะครับ
I go where I am needed.
มาครับ ต้องเอาให้ได้สักทางนะตอนนี้เพราะว่าถ้าเป็น carry อีกทีมนึงก็
New Earth would become a better place.
ดู เดือดอยู่นะ ทางด้านของเมดเบนเองครับ ผมหรือว่าจะเป็นคาราบิตี้เองก็เดือดอยู่แล้วครับผมเห็นอย่างนี้
Do not despair.
คืนสิ่งแล้วครับผมช็อตนี้ครับ มาแล้วครับผมเปิดตัวเปิดใจเข้ามาตรงกลางวงครับผมแล้วตรงกลางโอ้โห แรงจัดแฮมเมอร์บอกกูแรงจัดแล้วตรงนี้ผมอยู่กับหอยสองคนแ ล้วปิดประตูหนึ่งทีโอ้โหปิดไม่ให้เขาเข้ามานะแต่ว่าเราก็ไป เราเข้าไปไม่ได้เหมือนกันอ่ะ มันหนืดอ่ะหนืดอะไรวะ
เดี๋ยวรอ
โอ้โห
เฮ้ยมีกิ้งอยู่กิ้งไม่มีระยะจำกัดด้วย
ยิ่ง นี่ไง ก็มาดิครับ กดดันหนักครับกดดันหนักครับผมเป่าหนึ่งทีผมแล้วเดินก็เดินฆ่าก็ได้บ้างนี่ไง
Suffering will end.
แล้วเมดเบดอยากลองก็เริ่มปักวอดแม่งให้ดูต่อหน้าต่อตา
ลงมา
Fear will not be your weapon.
ลงมาคิวด้วย
ปักวอดต่อหน้าต่อตาโอ้ยเพื่อนตีบ้านมึงอยู่อย่างนี้อยู่อย่างนี้อยู่อย่างนี้ยังไงครับผมตบหนึ่งทีแล้วช่วยทำ damage นะฮะ โอ้ยพ่อเอ้ย
I go where I am
ตายแ
โอ้คุณ
needed.
ตกแตกขึ้นสิงไม่ทัน
One of your structures is under attack.
โอ้โห ระบายแบ็กมาเลยครับผมไม่รู้จะหัวร้อนไปไหนฮะเอ็มผ่านบ้านอะไรขึ้นไปหลัง บ้านนั่นนะ
Become a better place.
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
สภาพนี่ไม่พร้อมทำอะไรใครเลยฮะ
Do not despair.
แล้วบ้านแหลกก็ไม่ได้เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เนี่ยขึ้นกลางยัง
ทุบหนึ่งทีครับผมแล้วยังไงครับผมดูดหนึ่งทีแล้วสตันแล้วฮุกไปโอ้โห มาขึ้นมาแหลกแล้วละ
I go where I am needed.
นี่คือเรารอเพื่อนต้องให้ Hammer อ่ะกับ Gunblade อ่ะตีแรง Shell Shock เราก็ไม่มี damage เหมือนกัน ซึ่งเราจะลงไปก็
เฮ้ย
ยังไงถูกปะ
ตีได้ถ้าได้ถ้าตีได้ป้อมไปแล้วถ้าตีนะมันมีแค่สองตัวมันเติมเลือดอยู่
แปลกไหม ไม่มี creep ดันมา
มีเมื่อกี้มีกูมั่นใจ กูดูอยู่เมื่อกี้มีทุกอย่าง มีอย่างเดียว คือ
Will find mercy.
ไม่มีอย่างเดียวคือไม่มีมึงไปตีที่ผายไม่มีคนตี แม
Suffering will end.
่ ในสกอร์เราหยุดนิ่งมาสักพักแล้วผมต้องทำการขึ้นมาแหลกแล้วจะจบไปครับผมเพราะมันเหงาแล้วตอนนี้ เดี๋ยวมันจะเป็นการประมาทอีกทีมเกินไปครับ
ขึ้นไม่ได้นะแม่ง ทีมไม่มากันเลย
โอ้โหต้องใจเย็นนะ เพื่อนเรามาแล้วผมพลพรรคพรรคพวกของเรา คือถ้า จบ fight หนึ่งได้
New Earth would become a better place.
ก็ สบายเลยฮะ ขอแค่ fight เดียวก็เสียวได้
เดี๋ยวขึ้นกลางนะ ไม่มีป้อมนอกแล้ว
ใช่ เอาอีกแล้วผมโดนเป่าไปหนึ่งทีผมแล้วด้านหลังโดนครับตอนนี้ต้องขึ้นสิงใครสักคนหนึ่งครับ ไม่สิงไม่ได้ครับผมโอ้โหจะตายให้ได้ครับผมตอนนี้แล้วกดวิ่งเร็วให้เพื่อนก่อนแล้วเพื่อนทุบสวนทุบสวนโอ้โห แฮมเมอร์กูบอกกูทุบมันเลยหนึ่งทีสองทีสามทีครับผม แฮตทริกไปเลยฮะ โอ้โหอย่างแรง
A Legion barracks has been destroyed.
จบเลยไหมฮะเนี่ย
A Legion barracks has been destroyed.
DPM อยู่ที่ประมาณ 600 ครับผม ตอนนี้ย้ายไปที่เลนล่างดีกว่าครับผม600 600เฮ้ย ได้ว่ะ
A Legion barracks has been destroyed.
นี่ถ้าเราได้เงินอีกสัก1,000 นี่เราจะออกอะไร
A Legion barracks has been destroyed.
ดี ชิ้นสุดท้าย เอางี้ดีกว่ามึงไปลงทะเบียนชิมช็อปใช้ก่อนจริงๆได้1,000แล้วตอนนี้
End.
<laughs> ได้ปะ
แล้วเอาอะไรเอาอะไรชิ้น
Focusing I need,
หนึ่ง
ลง
all beings will find mercy.
เอาไปลงอ่าง <laughs> เริ่มยาก
กูถามว่าออกอะไร
อ๋อเหรอ
โอ้โหคำถามไม่ตรงคำตอบ
ออกเป็นเสกไก่ก็ได้ครับผม
ออกอะไรครับพ่ออีกชิ้นหนึ่ง
เสกไก่เสกไก่
เสกไก่เหรอแล้วเก็บล็อกเก็ตต้องเอาออกนี่ออกอะไรต่อ
ตัดเมดเบนไปเลย
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
เฮ้ยไอชิ้นนี้เหรอถ้าเอาออกใช่ไหมลงเท้าออกก่อนแล้วเดี๋ยวขึ้นมาเป็นปลดอาวุธกันเมดเบน
A Legion barracks has been destroyed.
อ่ะฮะก็คือ ชิ้นหนึ่งครับผมเอารองเท้า
A Legion barracks has been destroyed.
ออกนะครับผมออกเป็นปลดอาวุธนะฮะ แล้วชิ้นสุดท้ายล่ะเก็บล็อกเก็ต
กันเมดเบนคารามิตี้เองชิ้นสุดท้ายก็อาจจะ ขึ้นมาเป็นใบก็ได้
ผมฟังไม่รู้เรื่องครับผมไม่เป็นไรครับไม่รู้แม่งเลยฮะเราตบยาวๆเราเหลายาวๆแล้วเดวเลอร์ยังไงมึงไงเนี่ยเฮ้ย
What a mess!
โอ้โหเสียงดังฟังชัดเสียงดังฟังชัดดูครับผมพยายามจะเข้ามาแล้วเป่าหนึ่งทีแล้วเรียบร้อยชิ้นสุดท้ายออกอะไรพ่อ
Ultimate Warrior. Give up already.
ชิ้นสุดท้ายออกเป็น ดูดเลือดหมูครับ
ดูเล่นหมู่ครับผมกว่าจะฟังรู้เรื่องฮะ
ให้ออร่าไปใกล้ สงสัยเน็ตมีปัญหา
เราต้องพยายามครับผม
อยู่
ไปต่อ
เนี่ยอยู่ในห้องลับ นี่เพื่อนเราจบแล้วเนี่ย
โอ้ยก็พูดเยอะเหลือเกินผายฟังก็ไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวกูพูดเอง อยู่เฉยๆโอ้เพื่อนแตกหมดแล้วฮะตอนนี้แต่ว่าได้บาแรกมา 3ทางครับผมก็เป็นการคุ้มค่าอยู่ตอนนี้
Europe will become a better place.
แม่ นี่ครับ แม่10 kill ครับผมตาย3 assist 28นะผมบอกเลยคำเดียวฮะ อย่างมันนะตอนนี้ นี่เพื่อนเราเหลือแค่พระนะ กับเรานะแล้วก็เป็นหอยนะโอ้ยยืนให้ฮุกเลยครับผมช็อตนี้ครับผมแล้วเคยกลัวเหรอเอา แล้วขึ้นสิงไม่ได้ด้วยครับผมตอนนี้แล้วเรียบร้อยเอ้ยเข้าได้ครับผมขึ้นได้นี่มา
Suffering will end.
ยังอยู่ครับผมโอ้โหแต่สภาพแบบนี้ไม่น่าอยู่ได้นานนะผมแล้วเรียบร้อย warp เลยไหมไม่ warp ผมตอน
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
นี้เรียบร้อย แตก
Do not despair.
ไป back อีกแล้ว
I see dead people.
item ไม่ออกอะนี่ดูเลือดหมูมา แล้วฮะ
Become a better place.
โอ้โหแล้วหอยครับผม warp มาครับ ไม่ต้องเปลือง warp เองฮะ มาแค่นี้นะ <laughs> ตอนแรกนึกว่ารองเท้า warp ไปต่อครับผมเดินทางครับผมเดินทางครับ นี่อะไรเนี่ยเอ้าตายเฉย เอ้างง
Can't touch this.
ผมเอเบนบอกว่าจะฟาร์มยังจะฟาร์มสู้อีกเหรอมันจะไหวเหรอฮะมันจะหวัดจะไหวเหรอฮะคาร์ตี้ก็บอกก็มา ดิครับ
I will not tolerate violence, but if there is no other way.
โอ้ยปลดนู ให้แล้วปลดนู ให้แล้วปลดนูให้แล้วยังไง แม่
I am the avatar of justice.
แท็บเล็ตไม่เอาผม เดวเลอร์กัดนี่เป็นปัญหาเลยนะบอกโอ้โหดูรถเลือดครับผม แล้วโดนกัดแล้วครับผมตามคำเรียกร้องแต่ว่ากัดไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นี่ครับผมยืนอยู่เปิด ulti แล้วผมพี่หอยของเราฮะตอนนี้จะพยายามจะเข้าถึงเนื้อถึงตัวหน่อยแล้วกิ้งเข้าไปคารามิตี้ครับผมแล้วโดนฮุกมานี่ครับผมมาหาเดโวครับรู้สึกว่าจะรอดยากแล้วนี่ครับผมกันไปหนึ่งทีปิดกั้นปิดกั้นโอ้ยอย่างมันเอาเรื่องจัดเดวเลอร์บอกงูอ่ะของจริงนี่คารามิตี้บอกอยากลองบ้างอ่ะโอ้เปลี่ยนไปเรื่อยผมตอนนี้ ยังไงนี่แบ็คสมิธนี่ครับผมแล้วก็กระแทกหนึ่งทีอย่าให้ได้ stun โอ้ยพ่อเอ
The Hellbourne has destroyed a Legion tower.
้ ย เอาเป็นว่าก็น่าจะจบแล้วผมสำหรับเกมนี้นะครับ GPM ก็อยู่ที่ 639 ครับผมก็อย่าลืมถ้าชื่นชอบพวกเราก็อย่าลืมกดไลค์กดเรียพวกเรานะผมเดี๋ยวไว้เจอใหม่ในพรุ่งนี้ครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนทุกสลายบ๊ายบาย